ทูฟือ
ตอนนี้นะครับมาที่คอปเตอร์คาเฟ่รัตนบุรีสุรินทร์นะครับ จะอยู่ในปั๊มปตทเอ้ยปั๊มพีทีนะครับ ใช่ไหมครับ
นะครับ
เลยครับ อืมพาคุณหลานชายมาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนครับ What's your name สวัสดีครับ everyone สวัสดีครับ
อืม
everyone say
ชื่อเด็กชาย
สวัสดีครับ
เด็กชายอะไร
ผมชื่อเด็กชายธนดล
ธนดล
นามสกุลอะไรคะ
สาวทอง
สกุลธนดลเหล่าทอง
Your nickname ค่ะ
อืม nickname ปูม่าเอ้ยไม่ใช่
ชื่อเล่นเหรอ
มิกกี้
มิกกี้ใช่
Nickname
เออ
uh, your school
very good กินอะไรครับวันนี้ไหน
โรงเรียนศรีสะเกษ
โชว์โชว์ให้เพื่อนๆ ดูหน่อย
What are you having What are you having
เออ
อ้าว
I having
speak English
I'm eating Thai
I am having bubble tea
I'm having sushi.
bubble tea ไข่มุก
ครับ.